อนุญาตเป็นตัวแทนของนักเรียนรุ่นนี้นะคะ ว่าเรามาเรียนวันนี้มาขอความรู้ครูเพื่อเป็นอาอาชีพในการให้ตัวเองสำเร็จและก็นักเรียนทุกคนสำเร็จในอาชีพนี้ เพื่อให้ได้เงินหมื่นเงินล้าน ร้อยล้านก็ได้เนาะครูเนาะ ค่ะ ก็พวกเราจะอยู่ในระเบียบวินัยตามที่คุณครูสอน แล้วก็จะพยายามในการทำการบ้าน พยายามในการอ่านกราฟ แท่ง เอช หนึ่ง ตามที่ครูบอก ซึ่งเป็นความรู้ที่เราไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อนนะคะ คืออ่าอาจจะเป็น เรียนมาเยอะ ความรู้ก็มีเยอะ แต่มาเจอคนที่ขยี้แบบนี้ ในแท่งเทียน เรียนโครงสร้าง แต่ว่าไม่เก่งแท่งเทียน พอมาเจอครูปุ๊บ ถูกใจมาก ลงเลย จริงๆ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาทั้งหมดในกลุ่มมาขอความรู้จากครูนะคะ ขอความสำเร็จ แล้วก็ ต่อไปพวกเราก็จะได้เจริญก้าวหน้าในอาชีพนี้ นะคะคุณครู
ขนลุกเลยครูขนลุกเลย ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมีแค่คำว่าขอบคุณนะคะที่แบบ พี่ๆนะคะที่ที่มอบให้มอบความไว้วางใจให้แล้วก็ มอบความไว้วางใจแหละมอบความรักให้ก็ขอนะคะ ในฐานะที่เป็นครูเป็นโค้ชขอความสำเร็จจงมีจงบังเกิดกับทุกท่านทุกท่านในห้องนี้นะคะให้ท่านสำเร็จมีมหาปัญญามีวิชาติดตัวมองกราฟอ่านกราฟให้แตกฉานมีมหาปัญญาที่เห็นจุดเข้า ที่คมที่ชัดมองกราฟแล้วเห็นเงินเห็นทองเห็นกำไรพอร์ตฟ้าทุกวันขอให้ท่านมีระเบียบวินัยมีจิตใจที่ดีงามแล้วก็สำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปนะคะทุกคนขออวยพรนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพักก่อนเนาะพักก่อนขอ